ทำความรู้จัก hMPV ไวรัสที่ทำให้เกิดโรคระบาดทางระบบทางเดินหายใจและปอดอักเสบในเด็กนะคะ หลายคนอาจจะได้ยินข่าวการระบาดของเจ้าเชื้อไวรัสนี้ในต่างประเทศนะคะ เดี๋ยววันนี้เราพูดคุยกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ว่าเจ้าไวรัสนี้มีอาการอย่างไรนะคะ รวมถึงไขข้อสงสัยว่ามันเป็นไวรัสตัวร้ายตัวใหม่หรือเปล่าค่ะ
ก็เป็นไวรัสตัวเดิมนะคะ มีทุกปี มีช่วงปลายฝนต้นหนาวค่ะ ก็บางคนจะเริ่มมีอาการตั้งแต่กรกฎาคมจนถึงสิ้นปีที่ยังหนาวเนาะ ก็ hMPV เป็นไวรัสตัวหนึ่ง แต่ว่าก่อให้เกิดแค่อาการหนักๆ คือระบบทางเดินหายใจค่ะ ชื่อเต็มๆของเขาเนี่ยคือ Human Metapneumovirus ค่ะ ก็เป็นโรคติดเชื้อทางเดินหายใจอย่างหนึ่งเนาะ แล้วก็เนื่องจากว่ามันเป็นไวรัส มันอาจจะไม่ได้มียาฆ่าเชื้อที่จำเพาะเจาะจงอะไร การรักษาจะเป็นการรักษาตามอาการ ซึ่งเราอาจจะตรวจเจอหรือไม่ตรวจเจอก็ได้ หรือบางทีถ้าเชื้อไม่ได้เยอะมากเรามาสวอปก็อาจจะไม่เจอก็ได้ค่ะ ก็จะมีไข้ไอ มีน้ำมูก บางคนอาจจะมีหลอดลมอักเสบ มีปอดอักเสบร่วมได้ค่ะ ก็อาการเบื้องต้นเนี่ยเป็นได้ทั้งผู้ใหญ่แล้วก็เด็กเนาะ ก็มีไข้ไอน้ำมูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีที่เราเป็นหวัดเนี่ยเราอาจจะเป็น hMPV ก็ได้ค่ะ อาการก็คล้ายๆกับไวรัสทั่วๆไป คุณพ่อคุณแม่อาจจะรู้จัก RSV อยู่แล้ว อาการคล้ายกันมากเลยค่ะ ก็คือมีไข้ไอ ไอจนเหนื่อยเนาะ แล้วก็มักจะมาโรงพยาบาลด้วยอาการที่รู้สึกว่าไอแล้วก็นอนไม่ได้ ไอตอนกลางคืนเยอะๆ หรือว่ามีไข้สูงแล้วก็รับประทานไม่ได้ค่ะ แต่ว่าในเด็กเนี่ยจะมีอาการรุนแรงได้มากกว่า ก็คือมีไอเยอะๆ จนไข้สูง หลอดลมอักเสบ ปอดอักเสบ ก็เลยเป็นเหตุผลที่พอเขามาตรวจที่โรงพยาบาลแล้วสวอปก็เลยเจอว่าเขาเป็น HMPV ค่ะ โรคนี้ค่ะ จริงๆมักจะระบาดในเด็กค่ะ แต่ว่าเราเสี่ยงเท่ากันทุกคนเนาะ ถ้าเกิดว่ามีคนไอใส่เราแล้วคนนั้นเป็น hMPV เนี่ยเราก็ติดเชื้อได้ แต่ว่าผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะมีแค่ไอน้ำมูกนิดๆหน่อยๆ แล้วก็หายไป โดยปกติธรรมชาติของไวรัสเนี่ยหลังจากเราติดเชื้อเนี่ยจะมีอาการแค่ 2-3 วันแล้วก็จะหายไปเองค่ะ แต่ในเด็กเนี่ยมักจะมีไข้ไอเยอะๆ พอไอเยอะๆ แล้วหลอดลมอักเสบปอดอักเสบเนี่ยมันจะนำไปสู่อาการที่รุนแรงมากขึ้นทำให้เขารู้สึกเหนื่อยจนต้องพ่นยาหรือว่าต้องใช้ออกซิเจนเป็นต้น
วันนี้นะคะต้องขอบคุณอาจารย์หมอค่ะที่มาให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของไวรัส hMPV นะคะไขข้อสงสัยหลายๆอย่างได้อย่างมากเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะอาจารย์ยังฝากมาบอกอีกว่าวิธีการป้องกันนะคะ ให้ห่างไกลจากโรคทางระบบทางเดินหายใจนะคะ ง่ายๆ คือกินร้อนช้อนกลางล้างมือนะคะ แล้วก็ไม่อยู่ใกล้ผู้ป่วยนะคะ เพราะว่าละอองฝอยหรือว่าเชื้อต่างๆนะคะ สามารถติดต่อกันได้ผ่านการไอจามค่ะ